การเตรียมข้าวสารสำหรับ Easy Rice M ศูนย์ ควรใส่ปริมาณข้าวสารที่พอเหมาะ โดยข้าวเต็มอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัม และข้าวหักอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กรัมค่ะ วิธีโปรยข้าวนั้น ควรโปรยให้เมล็ดข้าวไม่ทับกัน ไม่โปรยข้าวทับขอบดำ และปิดฝาให้สนิทก่อนเริ่มการสแกน หลังจากโปรยข้าวใส่สแกนเนอร์แล้ว ปิดฝาให้เรียบร้อย จากนั้นเข้าสู่หน้าโปรแกรม คลิกภาพถ่ายเพื่อเริ่มสแกนภาพ เปิดหน้าเว็บเบราว์เซอร์และพิมพ์ เอ็ม ศูนย์ ดอท อีซี่ไรซ์ ดอท เอ ไอ จากนั้นกรอกชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะสำหรับการเริ่มใช้ Easy Rice M ศูนย์ ตรวจคุณภาพข้าวสาร หลังจากเปิดหน้าระบบขึ้นมาแล้ว ให้เลือกประเภทข้าว เลือกมาตรฐาน เลือกแบบฟอร์ม ตรวจเช็คระดับการตั้งค่าการตรวจ และใส่ข้อมูลต่างๆที่ต้องการบันทึกของข้าวที่นำมาตรวจค่ะจากนั้นกดอัปโหลดรูป เลือกรูปสแกนที่ต้องการตรวจ และรอระบบประมวลผลเพียง สามถึงห้า นาทีเท่านั้น ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตค่ะหลังระบบประมวลผลเสร็จ จะแสดงหน้าผลการตรวจโดยมีรายละเอียดดังนี้ ข้อมูลทั่วไป ขนาดของเมล็ดหรือชั้นข้าว ส่วนผสม ข้าวอื่นปลอมปน ระดับข้าวเหลือง รูปภาพที่สแกน สาม แบบ การแชร์ข้อมูลและฟังก์ชันการคำนวณข้าวเหลืองใหม่ หลังจากดูข้อมูลเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดบันทึกนะคะ และสำหรับวันเวลาที่ตรวจจะถูกบันทึกลงบนรายการตรวจในส่วนข้อมูลทั่วไปค่ะที่หน้าประวัติการตรวจข้าว จะแสดงรายงานผลการตรวจข้าวทั้งหมด ซึ่งสามารถคลิกที่ประวัตินั้นๆ เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ หากต้องการค้นหาผลการตรวจข้าว สามารถพิมพ์คำที่ต้องการหา หรือเลือกดูข้อมูลตามประเภทข้าว วันที่ หรือมาตรฐานได้เช่นกัน สามารถดาวน์โหลดข้อมูลในรูปแบบ Excel และแชร์ข้อมูลผ่านอีเมลได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน รายการค่ะ ฟีเจอร์การตั้งค่าระดับส่วนผสม ได้แก่ ระดับข้าวเต็มเมล็ด ตั้งค่าระดับข้าวอื่นปลอมปนต่างๆ ได้แก่ ระดับข้าวเหลือง ระดับข้าวท้องไข่ ระดับข้าวเสีย และระดับข้าวสีต่ำให้เป็นไปตามมาตรฐานที่ต้องการค่ะ สามารถเข้าถึงรายละเอียดของมาตรฐานที่เรามีให้เลือกได้จากที่นี่ รวมถึงเข้าดูรายละเอียดแบบฟอร์มของมาตรฐานต่างๆได้อีกด้วยค่ะ มีฟังก์ชันเมนูทางลัดในหน้าระบบ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานยิ่งขึ้น มีฟังก์ชันช่วยเหลือ ที่มาพร้อมคู่มือและข่าวการอัปเดตของ Easy Rice M ศูนย์ ค่ะ สำหรับท่านใดมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ สามารถส่งถึงทีมผู้พัฒนาได้โดยตรง เราอ่านทุกข้อความและใส่ใจทุกคำแนะนำค่ะ